เสียงศิลรินสเตชัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เจอเจอกันวันนี้ก็เป็นคลิปนะครับที่ผมทำขึ้นนะ หลังจากที่ทางทีมงานนะครับ โดยเฉพาะทาง พี่ๆนะครับ วันนี้พาไปชมสวนแล้วก็นำ ต้นไผ่เก้าดาวนะซึ่งไปปลูกที่สวนด้วยนะครับสวนนี้นะฮะผม ได้มีการขุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็ประมาณหนึ่งปีฮะครบรอบหนึ่งปีนะครับ ก็ชื่อว่าสวนแสวงสุนทรีโมเดล เดี๋ยวเราจะไป พบเจอกันนะครับ พาไปชมสวนนะครับ ซึ่งไผ่เก้าดาวเนี่ยหลายท่านก็เอ๊ะว่าเป็นยังไงนะฮะบางท่านก็คงจะรู้จักนะบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับไผ่เก้าดาวนะซึ่งวันนี้เรานำไผ่เก้าดาวเนี่ยไปปลูกด้วยนะครับ ซึ่งไผ่เก้าดาวเนี่ยก็เป็นไผ่ที่มี เรียกได้ว่ามีลำต้นนะที่แข็งแรงที่สุดนะฮะแล้วก็ถือว่ามีการขยายพันธุ์นะในเมืองไทยตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็เป็นไผ่ที่มีถิ่นกำเนิด ที่ลาตินอเมริกานะครับสำหรับขนาดลำต้นเนี่ยก็จะมีขนาดลำอยู่ที่ หกถึงเก้า นิ้ว ความยาวของลำนะก็มีความยาวมีความสูงนะฮะก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรทีเดียวนะครับ ซึ่งคุณสมบัติตรงนี้ต้องบอกว่าเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำเสากระท่อมเสาบ้านเนี่ยได้เลยนะครับ แล้วก็ มีอายุนะฮะ เนี่ยก็บอกว่าปลูกทีเดียวเนี่ยตัดลำได้มากกว่าร้อยปีเนี่ยไผ่เก้าดาวเนี่ยออกดอก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีครั้งนะครับต่อครั้งนะอ่ะก็เป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปดูไผ่เก้าดาวนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้เสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไผ่เก้าดาวก็ปลูกแล้วก็ใช้งานได้จริง เดี๋ยวไปชมในคลิปนี้กันพาไปที่สวนแสวงสุนทรีโมเดลนะครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงของสวนแสวงสุนทรีโมเดลนะครับให้ท่านเห็นจากมุมสูงนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นหรือยามค่ำคืนอีกมุมสูงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกไผ่กันนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณครูเสริมคุณครูประชุมนะครับท่านก็มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ท่านก็ทำเรื่องของเกษตรด้วยนะครับวันนี้ก็นำไผ่เก้าดาวมาฝากแล้วก็มาปลูกให้ด้วยนะครับ
ในเมืองเคย
ตอนนี้ชื่อไผ่
ในป้ายเขาไผ่อะไร
ไผ่เก้าไผ่เก้าดาว
อ๋อเก้าดาวแบมบูไทยแลนด์
ไผ่เก้าดาว เป็นไผ่เก้าดาว
คุณที่ปลูกไผ่สู้โลกร้อนครับ เก้าดาว โอ้ลำใหญ่แท้
ถ้ามีเสียมนะ ไอ้ขุดนี่ เขามีวิธีการ เทคนิคจับด้ามจอบ
อ๋อ
อย่างนั้น
ในระหว่างที่ขุดนะครับท่านก็ได้
เป็นไง
จับ
แนะนำ
ไม่ถึงว่า
พองพอง
นะในการจับด้ามจอบด้วยนะครับ
ไม่รู้ไงจับรวมๆอะไรประมาณนี้
จับอย่างไรอย่าให้
นี่นะเองเกษตรมอ
มือนี่แข็งกระด้างเนี่ย
เต
สุรินทร์
เต ฟังฟังจากเขามาแต่เราก็เคยเจอเวลาขุดแล้วก็
จับรวมๆ
ไอ้เวลาขุดก็ เราใช้พลังเยอะๆมันก็ได้ไข่
ไอ้ใครที่มือ
ที่มือ เครื่องมือ
ครูเสนธรรมดาที่ไหนครูเสน
เครื่องมือที่ทันสมัย
ทำเกษตรแป๊บเดียวเอง
เสร็จมือนุ่ม
เครื่องมือที่ทันสมัย โป้นี่เกิดรอเลย
อ๋อคุณชุมนั่งถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึก
ไม่เป็นไร ให้คือเสริมคือ
โอ้โห
เอ๊ะ
นอ
เนี่ยมาลอง น่าจะทิ้งอ้อยถ้าเราลองปลูก
ยังไอ้
ตามตามที่กระน้ำใต้
มันมันจะได้ไม่แน่นไงใส่เนี่ย จอดได้สะอาด เออดินมันเหนียวด้วยต้องใส่ ดาวเสน
ทำไมเขาเรียกว่าเก้าดาวนะ
ดาวมะยุรี
ไผ่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะ จะดูรูปอ่ะมัน
ไผ่เก้าดาว
ถม นี่อยู่นี่แหละโลโก้
เดินไปทุ่ม
ได้มาถมบอกมั้ย
เออถ้าเธอสอบเสียบาท
นี่นี่นี่
อืม
เป็นเย็นอย่างยินใหญ่นี่
นี่เออน่ะนี่ก็ถ่ายเนี่ยเนี่ยถมแล้ว
อ๋อเออ จองตัวออกเด้งเต็กเพลก
อ๋อ
เต็มเลย
จุ่มเออ
โอ้นี่เจอแล้ว
เราจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ใช่ไหม
อืมนั่นเป็นอนุสรณ์ใช่ไหม
เดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวมันจะ
ไม่ต้องรดบ่
รดสิ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยว เวลารดน้ำมันจะไหลออกไงลองลองให้มัน ดำ
ลืมใหม่ต้นอ้อยที่เขาพันอะไรเนาะใหญ่เจ๊ลืม ความจำไม่ค่อยดีเลยเรื่อง
ไอ้เนี่ยสมัยบอกว่าผัดพลิก ที่ตัวน้าพลิกจำมันบานเด่น นั่นประปนประแสนาด โอนพลายเทนังที่เขต วัดที่ท้ายรูปหลังรองผู้ว่าที่เขตคืนเนาะ เริ่มต้นจะเสียน คนบางที่นี่แหละ เห็นเปิดรูปเมื่อเช้าว่างเปิดรูปดู
อ้าวแล้วได้ถ่ายรูปแบบนี้เมื่อไหร่
ไอ้นก เอ้ยเราคุยกับ มันยังไงว่ารองผู้ว่าศรีสะเกษ
อืม
ไอ้นางโต๊ะเดียวกันนึกไม่ออกอ่ะจนทุกวันนี่แหละจนวันนี้
แล้วก็หลังจากที่ได้ปลูกไผ่เก้าดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูเมื่อเช้าเอง
ก็ได้มีการขุดหลุมเพื่อที่จะปลูก
นี่แสดงว่าปลูกแบบนอน
เออ
ต้นอ้อยนะครับ
ใช่ไหม
เช้าด้วยเที่ยงด้วย
เนี่ยสังเกตว่าการปลูกต้นอ้อยเนี่ยก็มีวิธีการปลูกอย่างไรนะ
นี่ก็ ให้มันนอนนะ
หลายท่านก็คงจะ รู้แล้วนะครับนี่ก็คือการปลูกแนวนอนเพื่อที่จะให้ต้นอ้อยเนี่ยได้ออกผลผลิตนะครับ มียืนต้นหลายต้นด้วยกันนะครับสำหรับลำลำหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกเทคนิคเนี่ยอีกเทคนิคหนึ่งนะ
มาบกบก มาหนัก <laughs> เราต้องใส่
หลังจากที่เราได้ปลูกไผ่เก้าดาวแล้วก็ต้นอ้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รดน้ำต้นไม้นะครับ พอที่จะให้ความ ชุ่มชื้นนะครับ ในช่วงหลังจากที่มีการปลูก เดี๋ยวเราจะไปดูปลานะโอ้ก็ นะปลาในบ่อนี่ก็
แบบไหน
ลองดูนะฮะที่
มีทั้ง ปลากดปลานิล
ใส่ อันนั้นไว้
ปลาบึกด้วยนะครับ ผมก็เลยได้นำ
ดักปลา
เครื่องมือนะ จริงๆก็อยากจับนะว่าเครื่องมือนี้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
โอ้
ปรากฏว่าเนี่ย
เอาเจออะไรเจองู
ก็ก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าปลาไม่เข้าเลยนะครับนี่
โอ้
ก็ซื้อจากที่ ซื้อจากออนไลน์นะเครื่องมือที่จะดักจับปลา
เจองูเข้าอ่ะ
นะครับ ก็ใช้ไม่ได้ผลนะฮะตอนนี้ก็ต้องหาวิธีในการที่จะ จับปลาอย่างไรนะจับปลาจากบ่ออย่างไรให้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูวิธีอื่นนะครับ เนี่ยถ้าวิธีนี้ก็คือ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ปลาก็ไม่เข้ามา
อันนี้เตรปลาตะเพียนใช่ไหมลูกมันบอก
วันนี้ วันนี้ไม่มาหรอกปลา
แฟนพี่นัทคน
เนี่ยนะมันจะมี
ขอในโลก
แบบน่ะสิบปี
สิบ ลูกวะ
แต่มันเมียนปรุงสงสัยก็ให้เราตัดแต่เราไม่ได้ยังไม่ตัด
อ๋อ อ๋อ
เราทำคลิปมาเพื่อให้เราตัดตรงนี้
เพื่อเราตัด
อืม
คือปล่อยไปก่อน
แต่งูก็ตายแล้วเป็นอาหารของ
งูมันตายแล้ว
อืม มันเข้าไปกิน เป็นอาหารของปลาต่อ โอ้มันไม่ตายได้ยังไงเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจครูเสน
เนี่ยมันก็ต้องขึ้นมาหายใจใช่ไหม
ใช่
มันต้องผุดขึ้นมาใช่ไหม
<laughs> มันพูดเวียมมานูอันนี้ต้องไอ้นี่ต้องตั้งไอ้
ตั้ง
ให้มันมี ให้มีอะไรที่ มีไม้มาค้ำหน่อย
ไม่อะไรอันนี้
เออเออปะเนาะปะเนาะปะเนาะ
ไม่ปลาปลาหรืออะไร
หมายถึงมันที่พวกปลาตายมันเพราะอะไร
ไม่ปลาตายปลาตายปลามันตายแล้ว
ถูกต้องเหตุผลที่มันตายเพราะอะไร
ไม่ปลาเนี่ย ปลามันตายเลยผมเอามาใส่เป็นเป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อ
อ๋อใส่เป็นเหยื่อบอก
อ๋อ
อืม
แล้วพอนี้เข้ามาพอนี้เดี๋ยวมันก็ตายต่อไปอีกเพราะอะไร
ครับ
มันหายใจไม่ออก
อ๋อ
มันต้องมี
มันต้องผุดขึ้นมาเนาะ
มันมันต้องหายใจได้
เอาอย่าลงหมด เออประมาณนั้นแหละ
อ๋อมันต้องให้มันหายใจด้วย
เออ โอ้ จบม หกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ต่อนะหนุ่ย
เรียนแค่นี้แหละ
ใส่ ใส่มันจะมีไอ้ปลาตะเพียนจะมาก่อน
ทำงาน ไม่ต้องเรียนเยอะหรอก มันรู้มันไม่มาหรอก
ด้วยไอ้อ้อยข้างนอกเนาะ
เฮ้ยอ่ะนุ้ยอ้อยในเฮ้ยมือเต้
เรือ เบียมเตือนหมู
หนุ่ยมีแฟนหรือยัง
อีถามได้เนาะคุณครู
ฮะหนุ่ย
เสนสินรินสเตชัน